อ๋อสวัสดีครับ PAi SGM เนาะโอ้มื้อนี้คนหลายครับ คนเยอะมากๆเลยฮะ คนหลายขนาดละ many many people in หมอแปง waterfall ตรงนี้ที่สไลด์นะ สไลด์หินลงไปได้เลยนะ อ่ะ getting สไลด์หิน ก็ยินดีต้อนรับทุกคนทุกผู้ทุกคนเนาะน้ำตกหมอแปงครับ ก็มาสตรีมมิ่งอย่างน้อย <laughs> เห็นคนเยอะนะ อยากเก็บบรรยากาศนะ <laughs> Hello my friend I streaming now <laughs> I streaming now you you again you again <laughs> I stream I streaming now นะ Let's go this my friend ah I visit yesterday <laughs> We let's go เยอะมากเลยฮะผู้ป่วย <laughs> ไม่ใช่ผู้ป่วยฮะโอ้คนหลายขนาดวะวันนี้คนหลายแท้ๆฮะไป SGM นะ พามาดูน้ำตกนะครับ พามาดูน้ำตก อันนี้แมงมุมครับมุมยักษ์นะ Let's go อันนี้แมงมุมยักษ์นะตัวเบ้อเร่อฮะสวัสดีครับ สบายดีไหม เดี๋ยวพายางไปเบิ้งครับ บรรยากาศน้ำตกหมอแปงนะฮะยี่สิบสองว่ะ พฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดผู้ใหญ่อยากนอนก็นอนครับ มือวานแล้วก็มาคนนี้ อันนี้มือวานแล้วก็มานะ <laughs> บรรยากาศดีขนาดเลย สุดยอดครับ อากาศดีครับผม ร้อนอบอ้าวเนาะก็พามาเล่นน้ำตก น้ำตกหมอแปงเดี๋ยวช่องสียางขึ้นไปทางเทิงป่ะอันพวก เขามานั่งสูบกัญชานี่ สูบเพชรหยางเนาะสูบกัญชาเดี๋ยวมวนสนุกเฮฮาเนาะประมาณนี้ครับ ผู้ใดอยากเล่นก็เล่นนะนั่น ผู้ใดอยากเฮ็ดหยังก็เฮ็ดนะสาย SGM นะครับผม มาโหลด ถ้ามาไปก็มาเลย Welcome to Pai Welcome to Thailand นะยางมาเล่นนะก็โอ้ยมวนคุบว่ะพามาเบิ่งทั้งเทิงน้ำตกครับ ว่าเป็นยังไงแน่เนาะ
Same with Hanoi, like it's just overwhelmingly like dirty and loud and
<laughs> Enjoy my friend <laughs> ย่างขึ้นมาเบิ่งน้ำตกครับผมทั้งเทิงเพกอะไปเท่าที่ไปได้เนาะก็ย่างมาเบิ่งว่าน้ำมันไหลน้ำไหลครับฝนตกแต่ถ้าฝนตกมาสิน้ำจะแดงนะฮะอันนี้โอ้อันนี้ on top เลยครับ you crazy เลย อันนี้ผมเป็นคนเฮ็ดไว้นะครับ กันบ่ให้น้ำแดงมันลงไปน้ำตกเนาะแต่ว่าก็ขึ้นมา มีความสุขครับ You climb, you climb upside, climb upside twenty minutes, twenty minutes you climb, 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 climb twenty minutes. Yeah, twenty minutes you climb เลย go, you go เลย on top, climb, climb upside, up, up, up. แต่ be careful นะ very slippery. You go on top เลย very slippery, climb slowly. <laughs> You get เลย over there, get เลย นี่นี่ get over there, slowly, slowly, slowly. Climb on crack อ่ะ on crack, on crack เนี่ย crack, you know crack, crack อ่ะเนี่ย crack, crack this side, crack on there เนี่ย sideways, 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 go that side, go เลย go เลย that side, that side เนี่ย on crack เห็นไหม a little crack อ่ะ You slow down and climb, climb, climb.
Yeah, but how to get down?
<laughs> Okay, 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 enjoy. <laughs> Okay, okay. <laughs> อันคนเฮานี่ก็มักบ่คือกันเนาะคนเฮาก็มักบ่คือกัน ผู้หนึงก็มักปีนป่ายผู้นั้นก็นั่งเล่นสูบยาสูบกัญชาไปเนาะแต่ละคนมักบ่คือกันครับ ผมนี่แหละคือกันนั่นแหละ ผมก็มักจังซี่บรรยากาศอย่างจังซี่เนาะก็บ่ว่ากันนะครับผม PAi S G M กับพามาเบิ่งบรรยากาศโอ้หลับทราบว่ะเบิ่งดู โอ้โหเยอะมาก You can see me นะ me stream
What? Say again?
stream on YouTube,
Huh?
streaming on YouTube.
Streaming on oh on YouTube.
Ah, P A I S G M Pi,
Ah, streaming Pi YouTuber.
yeah, Pi,
I'll I'll subscribe, okay?
yeah yeah thank you. จะพามาเบิ่งนะครับบรรยากาศประมาณนี้แหละ โอ้ย มีแก้วเหยียบแก้วครับ โอ้โห สุดยอด เจ็บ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  เป็นแผลเปล่าเนี่ยโอ้แก้วครับ เหยียบแก้ว โอ้
No, I'm gonna I'm gonna take off my camera with
โอ้เจ็บ โอ้เจ็บครับนั่นเห็นไหมโอ้ได้แผลแล้วครับเห็นไหมโอ้เหยียบแก้วครับ เหยียบแก้วเลิกขนาดครับ ได้แผลเลยฮู้เซ็งเซ็งเอ่อขวดเบียร์ไหมครับ แก้วขวดเบียร์ที่เขาเสียบไว้มันนี่มันแตกครับ ได้แผลเลย เจ็บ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 โอ้ยเลือดออกเลยครับ เห็นไหม เรียบร้อย ไปย่างเล่นครับ ชมบรรยากาศเนาะเก็บบรรยากาศไปเรื่อยๆเนาะ ก็เจ็บคือกัน สร้างหัวมันครับ บ่ต้องกลัวอย่าง ผมสตรีมมิ่งนะเบิ่งบรรยากาศน้ำตกหมอแปงอำเภอปายจังหวัดแม่ฮ่องสอนเนาะโอ้ยเจ็บขาขออนุญาตไปทำแผลก่อนเด้อ อ่าจังใดก็ ติดตามนะ subscribe ตับตะไคร้กันแน่เนาะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขครับ PAi SGM จากลาเพียงเท่านี้สวัสดีครับ
Yeah. You come, show them.
Yeah, we go.
You show them.
Yeah, yeah, we go.
Yo! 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 Move out.
มา You take video me นะ Don't put นะ
I will video, yeah, I will video you.
Yeah. Yeah นะ You this side.
Yeah?
Yeah ประมาณนี้ Don't put นะ I take put แล้วนะ Follow me.
I'll film.
Follow me.
Yeah, I will.
Yeah, okay, thank you.
Watch out, get out! No, the other way!
Okay, thank you. One, two, three, I take, take, take care.